พ่อเบื่อพี่อย่าถามเยี่ยมึงอะ
ลองสั่ง
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กูจะอ้วกล่าสุดมีจิ้นวิต้า
กาละครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ ช่วงวันหยุดต้นปีหลังปีใหม่ ชาวคนหัวครัวก็ได้ถือโอกาสเดินทางไปพักผ่อนกันที่เขาใหญ่ บรรยากาศดี อากาศเย็น ทุกคนมีความสุข ขับรถกันมาพักผ่อนที่บ้านของพี่ตั้ม มาถึงสาวๆก็เริ่มจะถ่ายรูปกันอย่างสวยงาม และจังหวะก็พอเหมาะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี
ดังชื่อ
เราก็มีบาร์เทนเดอร์ระดับประเทศมาช่วยชงค็อกเทลให้ Red Sky ช่างเหมาะสมกับ backdrop ที่เป็น sunset อยู่พอดี
ฟอง
เริ่มจากค็อกเทล
ชีวิตพี่พี่
แล้วก็มาที่เหล้า
ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ละ
ตอนแรกก็เบาๆสักพัก
มาแดก นอน
ก็ชน แล้วก็ชน แล้วก็ชน แล้วก็เริ่มหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น จนในที่สุด
วันนี้เรามาเรากะจะถ่ายสามคลิป
ใช่
แล้วพอกูแดกเหล้าพวกไม่ถ่ายที่อะไรแล้ว
เหลือครึ่งคลิป
ไม่เหลือ
แต่ด้วยสปิริตของคนหัวครัว เราคำนึงถึง เอฟ ซี ของเรา คือถ้าแม่งไม่ลุกขึ้นมาถ่าย ก็ไม่มีคลิปหาอะไรพวกเราดูแล้ว หลังจากนั้นพี่เลยตัดสินใจไปปลุกสมาชิกมา ลุยกันอีกเทปหนึ่งด้วยสภาพตามที่เห็น
โอเค เรามาอยู่ที่หัวไอ้หัวหินหัวหินพ่อเบื่อพี่ เขาใหญ่ เขาใหญ่ เขาใหญ่แล้วเราจะ
เจ็บอ่ะโอ้ย
โอเค
โอเคเราจะไปทำเทคนิคเรียกว่าเป็นการเอาเนื้อไปฝังดินครับ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นการเรียกว่าเป็นซูวีธรรมชาติ ปกติเนี่ยเขาใช้ถุงเป็นเทคนิคฝรั่งเศสครับโดยการที่ว่าใช้ถุงเนี่ยกักโปรตีนชนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่เครื่องเทศไปแล้วก็เรียกว่าทำให้สุกในอุณหภูมิที่เสถียรแต่ว่าเราไม่ต้องใช้ถุงนี่คือธรรมชาติ เราจะกักในดิน
พี่ตั้มไม่ใช่ถุงมันก็ท้องมาหลายคนแล้วนะ
ไอพี่ไม่มีไม่มีผมไม่เป็นครับก็พันนี้ผมไม่เป็น
เพลงมันดังเดี๋ยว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 พาไปดูมา
ไป
ดีเจภูมิเมนูตอนนี้ส่งได้แล้วทั่วประเทศ
แต่เนี้ยคือรายการคนหัวครัวไม่ใช่หัวครัวทัวริ่งนะครับ คือเรากำลังจะสอนวิธีทำอาหาร คลีนสะอาดสุกง่ายแล้วใช้มิติของธรรมชาตินะครับ
เราจะใช้เทคนิคการ เราจะให้เทคนิคการอบดิน
นี่เมาแล้ว
แล้วนี่ไปล้างหน้าแป๊บเดียวเอง
เราจะใช้อบดินเทคนิคอบดิน โอเค พี่ตั้มขอลองสั่นนะครับ
อ๋อนี่อาหารเช้าเราใช่ไหม
ทีนี้เราฉีดไฟไว้ข้างล่าง เพื่อให้ไฟอ่ะมันขึ้นมา ข้างบน
อุตส่าห์ไปล้างหน้าใส่แว่นหน่อย
โอเคโอเคโอเค ระหว่างที่เรารอไฟติดแอลมึงพัดหน่อยพัดหน่อย
ไม่งั้นจะขุดหลุมไว้ทำไมอ่ะ
ใครเมาบ้างออกตัวหน่อยดิ
ขุดหลุมไว้เอาเตาลงไง
เอาพี่แฮกอะแคปไปก็
กูลืม
ถูกเวลา
นี่
อุตส่าห์ไปล้างหน้ารอ
อ่าเพลงที่อะไร
นี่ เชื่อกู ไอ้ป๊อป
ครับผม
เชื่อกู
ว่า
ว่า
เขาไม่เชื่อว่าต้องเอาเตาลง ไม่ต้องเอาเตาลง
ตู่พี่ตู่
เราจุดให้ ไอ้ถ่านเนี่ยมันหม้ออ่ะเขาเรียกว่ามันติดไฟแล้วเอาถ่านลง
คิดถึง
เตาไม่ต้องลงระหว่างที่เรารอให้พี่แอลเนี่ย เอาให้ถ่านติดเดี๋ยวเราเอาอาหารมาห่อฟอยล์ก่อน
อ๋อ
เชื่อกู
อ๋อเขามี step
เราต้องบอกก่อนว่าถ้าคนไม่เคยดูคลิปนี้คือ เราไม่สามารถทำหัวครัวทัวริงได้ทุกทุกอาทิตย์
อ่า
อ่า
อาทิตย์สองวันเราเลยต้องเปลี่ยนมาเป็น หัวครัวทัวริงสลับกับ
รู้ไหมทำไมทำไม่ได้
คนหัวครัวทำไม
เงินหมดเฮียสปอนเซอร์เข้ามาแล้วไปไม่ได้แล้วตังค์หมด
อ๋อสปอนเซอร์เข้าหน่อย
มอโตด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 
หมดตูดแล้ว
จะได้มีกำลังใจสปอนเซอร์
เมาเอ้ยเราเหมือนคนบ้า
กูชอบมากเลยไอ้คอมเมนต์แต่ละคำเฮ้ยไปไหนไป阿拉斯ก้าพี่ไปแคนาดาไปญี่ปุ่น
มีปัญญาไหม
ถามยากูมีตังค์กันไหม
แล้วกูไม่ได้คนกูไปสี่คนนี้ แต่ปีนี้เราไปทั่วโลกจริง
คนเดียว ก็พอ
สปอนเซอร์ไม่เข้าก็ถุยคุยกูไม่ง้อหรอกสปอนเซอร์
เออเอาดิ
เออ แต่ถ้ามาก็ดี
กูไปกับพี่ตั้มก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ถามถามกูหรือยัง
ไป ต้องบอกให้เขา subscribe แล้วก็แชร์คลิปกันไป
เอาอีตั้มมันอยู่นี่ดิ
เออใช่
เออกูอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนว่าสิ่งที่เราทำคือ เป็นการอบอาหารด้วย หลุมดิน
อ่ะคืออ่ะสาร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 ะ
ขอบคุณครับ โอ้สาระสาระ
อาตั้มสาระตามสาระ
โอเคครับ คือ คอนเซปต์ของการอบหรือการใช้เตาอบเนี่ยมันคือการที่ว่าเราใส่ในพื้นที่ที่ปิด
สาระตามสาระเร็ว ครับ
ออกซิเจนเข้าไม่ได้แล้วมีอุณหภูมิร้อนมาจากข้างบนหรือข้างล่างซึ่งธรรมชาติเนี่ยวิธีที่จะเรียกว่าเลียนแบบสิ่งนั้นเนี่ยเป็นการที่เอาความร้อนเนี่ยไปใส่อยู่ในหลุมแล้วเสร็จให้ความร้อนมันระอุขึ้นมาทำให้ความร้อนข้างบนเนี่ยอุณหภูมิคงที่จะทำให้เนื้อสามารถ
ต้องเอา
สาระสุด
ค่อยๆเสถียรแล้วก็สุกได้
ต้องเอา ต้องเขียนบอกอุณหภูมิไหมเนี่ย
อยู่ในดินครับ
เราไม่ต้องวัด
อันนี้คือทฤษฎีนะครับถ้าผิดไม่เกี่ยวกูนะ
เพราะว่าพอเราปิด อันนี้คือจริงหรือแถ
ครับ จริงครับ
จริงจริง
จริงจริง
ต้องแยกแยะให้ถูกระหว่างจริงกับแถ
จริงครับ
ตามสาระ
นักกรไม่เคยโกหก
ไม่ก็ดูว่าแถหรือยังเนี่ยข้างๆเลือดออกยัง
สาระสาระ
อ่า
จะโชว์ซิกแพค
โชว์หน่อยโชว์หน่อยกัน
อย่านะอย่านะ
ถ้าเกิดว่าไม่โชว์ช่วงบนอะโชว์ช่วงล่างได้ไหม
ไอ้เหี้ยอันนั้นเดี๋ยวใหญ่ไปเต็มเฟรม
โอ้โห เวลาที่เจอใหญ่ไปมันน่ากลัวไหมว่าเจอคนที่ขาใหญ่น่ากลัวไหมขาใหญ่น่ากลัวนะขาใหญ่
ขาใหญ่ก็ไอ้สัตว์เหี้ยมึงไม่เหลือใคร
เออ
รู้ไหมกูใคร
เออ
มันมันไม่ขาใหญ่นะนักเลงนักเลงนะนักเลงนักเลงเลง
ไม่ใช่ขา
เอาล่ะระหว่างที่เรารอทานเนี่ย
ผู้ชายขี้อาย
ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะใส่ไว้ในฟอยล์ก่อน
อ่ะ
อันนี้คือเราเตรียมเตรียมเนื้อแล้วใช่ไหมคะ
ฟอยคือดาราที่เล่นตลก
ใช่ไอ้ฟอยล์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปแล้ว
ทุย
เนื้อเนื้อกับฟลอย
เนื้อเนื้อ
ไปอัมสเตอร์ดัม
เอาละ
เออ
ธรรมดาแล้วเนื้อทุกอย่างเราควรจะหมักแต่ว่ารอบนี้เราขออนุญาตไม่หมักอะไรเพราะว่า
เออเนื้อเราไม่เราไม่สับอ่ะพี่
ไอ้นั่นไอ้นั่นกัญชาโอเคเรามีอะไรบ้างมาดูดิ
อันนี้คือเนื้อแบบเป็นชิ้นมาเลย
เอามาเนื้อ
เรื่องจริง เนื้อจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่รสชาติไม่เกี่ยวกับราคา
เออ
ใช่เอาห่อไปเอาแล้วไปแล้วไป
แล้วพอชอบแล้ว
เลิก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 
โยโย่ยางคนละแล้ว
นี่ไก่นะเอาไก่ลงด้วยเหรอ
ไก่ทั้งตัว
ว้าเดี๋ยวเราจะเอาไก่
ใช่เหรอ
เฮ้ยอันนี้เราชอบ
ทั้งตัวลงด้วยนะคะ
เราชอบเราชอบ
เออ
ไก่หนึ่งตัวไก่หนึ่งตัว
อ่ะ ไก่ทั้ง
เออ
อ่ะห่อ
หอมันเข้าไปค่ะ
มีอะไรอีก
มีอะไรอีก
แปริบแปริบ
แล้วควายก็กินเลยนะคะ
ยัง
อ้าว
อ้าวพี่พลอยต้องลากล้งไปในน้ำปะ
ไม่ได
ไม่ตัวเฮีย
อ้าว แซวแซว
เอาเอาสาระก่อนอันนี้คืออะไร
อันนี้อันนี้
spare rib spare rib คือซี่โครงหมู
ไก่เนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวนะคะ
มี lamb ด้วยสี่อย่างเลย
วางแล้วก็ห่อให้พอ
พี่ว่าอย่างงี้ดีกว่า
จะได้ฉีกถูก
เอ่อทางบ้านมาดูลำบากลำบากเลยนะแต่ว่ามันไม่ลำบากอะไรหรอกพวกเราเมา lamb
แลมแลม
ล้ำ
วันนี้ไปขอกินคนเดียว
ไม่ได้เขาบอกว่าทิ้งไว้ทั้งคืนอ่ะมันจะได้
เออต้องมีหัวกะโหลกแกะมาด้วยอ่ะ
หัวกระโปงแกะด้วยเหรอ
กะโหลก
กะโหลกกะโหลกไม่ใช่กระโปก
โลกโลก
พี่ฝนน้องชมมี เขาเรียกว่า
อะไรนะพูดให้รู้เรื่องพูดให้รู้เรื่อง พี่ผมจะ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 
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
คือ
อะไร
มี
พี่ฝนเนี่ยมีเล็บก็จะฉีก
มี skill ทางกับมี skill การทำกับข้าวไหม
อุ้ยระวังระวัง
เป็นมีค่ะมีค่ะเป็นแม่สีเดือนพอสมควร
อ่า
ตัวถ้าเกิดว่าตัวเมียตัวต้องเอาด้านนี้ห่ออาหาร
เออ
<laughs> ธรรมดาเราควรจะเอ่อหมักนิดนึง
อ่ะให้พี่
นอกจาก skill การแกะขวดโซดาแล้วพลาสติกก็สบายมาก สุดยอด
เออไอ้เหี้ย
โอ้ยสบายอาหอหอฟลอยหอฟลอย
เราจะใส่น้ำลงไปหน่อยด้วยใน
น้ำ
โอเค
ออก
ชิลเกียว
ออมมาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกย
เกยมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยเพี้ย
เดี๋ยว
แล้วเราเอาลงลงลงดินเลยไหม
อ่ะลงเลยปะ
เดี๋ยวไป
ไม่ต้องถ่านไฟก่อน
เราต้องเอาถ่าน เราต้องเอาถ่านไฟลงกัน
อ่ะเอาถ่านเอาถ่านไฟที่เราแบบว่าร้อนแล้วลงไปก่อน
เออ อันนี้ร้อนแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะทำสาระเอาใบไม้
อ่าตามสาระคือ
ตามสาระ
การที่เราใส่ฟอยล์นะครับแล้วก็ใส่ อ่าเครื่องดื่มลงไปเนี่ยเพราะเราอยากให้กักรสชาติทั้งหมดอยู่ที่เดียวกัน
เออ
ไอ เอช ทู โอ หรือน้ำเปล่าที่อยู่นะครับจะช่วยกักความชื้น
อ่ะ
ทำให้อ่าโปรตีนที่เราใส่ลงไปเนี่ยซึ่งมีไก่มีแกะแล้วก็มีเนื้อเนี่ยไม่แห้งเกินไปให้ผมถืออะไรครับเนี่ยถือทำไมเนี่ย
นี่
ไว้เลยไง
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลยครับแค่นั้นแหละโอเคจบละสาระให้พี่เนี่ยครับ
โอเคเนี่ย
โอเค
มันเป็นการนึ่ง
วันนี้ไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลย
ปรากฏพรุ่งนี้เราแม่งมาขุดดินเราแม่ง
ไก่หายเนื้อหายทำไง
เยี่ยดิบ ดิบดิบชิบหายเลยไม่เป็นเยี่ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยสามเหี้ยมึงอะ เหี้ยแอลสามพ่อมึงเหรอ
เออได้อยู่
ผ้าเปียกอยู่ผ้าเปียกอยู่
ครับเปียกอยู่
นี่มันกระทะทองแดงนี่
กระทะทองแดงเลยเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เคยไปมาแล้ว
เข้าถ่ายเลย
ไป
อ้าวเอาลงไป
อ่า
โอเค
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เดี๋ยวเราเอา ฟอยล์เราเอาฟอยล์เราเอาฟอยล์ปิด
ใช่อาหารเช้า
พี่ไม่ต้องเดี๋ยวฟอยล์ปิดหน้าทีนึง
ฟอยไม่มีฟอยล์ครับพี่
breakfast
จริงเหรอ
เดี๋ยวอุณหภูมิไม่ถึงนะ
นี่ไงฮะ
มันต้องเพิ่มถ่านปะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาถ่านเพิ่ม
มันไม่
มันดับแน่นอน
มันไม่ดับ
สามสอง
ก็บอกแล้วติดติดยัง
พอแล้ว enough enough enough
ติด
ติดตัวกูเนี่ย
enough enough
เอาถ่านใส่ให้มันกบฟอยล์ปะ
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้ให้ถ่าน
เดี๋ยวเรา
ควรจะให้ถ่านมันร้อนรอบๆตรงนี้ไม่ค่อยร้อนเลย
มามา
อ่ะตอนนี้เรามีเนื้ออยู่สี่ type นะคะ แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้มันจะสุกไหม
สุกกระดิบด้วยแค่นี้
เดี๋ยวเราจะให้จะให้จะให้ทุกคนแบบออกความคิดเห็นว่าจะเป็นยังไงสุกกับดิบอ่ะ
เอาแบบโดยรวมไปนะคือถ้าได้ทำตามที่พี่ step ที่พี่ต้องการนะโอเคแต่พี่ว่ามันไม่โอเคเพราะฉะนั้นพี่เรียกว่าดิบ
อ่ะดิบ
อ้าว
โดยรวมนะโดยรวมนะ
สุกสวน
พี่ชมพู่คะ
สมว่าสุกค่ะ
พี่พลอยคะ
อ่าพลอยเชื่อใน step เดียวกับพี่ภูมิเหมือนกันพลอยว่ามันดิบ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ทำสุกนะคะ ฝนก็แทงสุกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าเนื้อสี่ type ที่เรา
แต่ว่ามี
อบดินจะเป็นยังไง
มีดิบแค่สองคน
มาแล้วนะ
เออมีดิบแค่สอง
เชฟบอกดิบอะเชฟบอกดิบอะ
ไม่
ดีเจภูมิเมนูกับพลอยโฮมเมดเป็นการันตีคนที่เอ่อพลาดอะคนละสามช็อต ไหวไหมสองช็อตไหมสองช็อต
โอเคโอเค
มันน้อยไปมันน้อย
สองช็อต
สองหรือสาม
สอง
สองช็อตโอเคโอเค
และอีป๊อปมันเท่าไหร่อ่ะ
เพราะมันบอกว่ามันบอกว่า
ป๊อปป๊อปบอกว่าสุก
คือถ้าเกิดว่าสุกหรือดิบอีป๊อปก็ต้องกิน
ใช่
อ่าอ่าโอเค ตอนนี้นะคะเรามา ป๊อปป๊อปตอนนี้เรามาฝั่งหมาของเรา
ไม่ใช่หมาเหี้ยเนี่ย
หมาดำจากท่าแร่ของจริง
เอาเป็นว่าผลสรุปให้ตอนนี้มีคนบอกว่าดิบสองคนคือพี่พลอยกับพี่ภูมิพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าเนื้อจะสุกหรือจะดิบส่วนที่เหลือเนี่ยบอกว่าสุกแน่นอน เพราะฉะนั้น
แน่นอน
พรุ่งนี้รอดูนะคะว่าเนื้อทั้งสี่ type เนี่ยโอกาสที่จะสุกหรือจะดิบอันไหนจะมากกว่ากันรอดูพรุ่งนี้เลยค่ะ เอ๊ะ
เที่ยงตรง เที่ยงตรงแต่ว่าพี่ดูดูภูมิดิ
เอ่อตอนนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามองศา
สามองศา
นี่ Amazing มาก เที่ยงวันยี่สิบสามองศา อากาศแม่งแบบอย่างเย็นเลยเช้าเช้า
กินชาค่ะ
ไหนดูดิ
ทำไมชาสีเหลืองๆ
เอออะไรวะ
ชาไง
มีฟองด้วยชา
อูหลงอ่ะ ไม่รู้จักเหรออูหลง
ขอโทษ
ชิมดิ
กลิ่นวานิลา
เข้มเชียวสัตว์
คือไม่ผสมอะไรเลยอ่ะ
ตื่นมาปุ๊บแดกเหล้าเลย
บ้าชาอูหลง ดูหลุมอาหารเราสิ
ใช่
พอเราตื่นเช้ามาเราไม่น่าเชื่อเลยว่าคนปกติอ่ะเขาจะทำกัน <laughs> อยู่ดีๆมันก็ไปขุดหลุมนะปั้นตั้มแล้วก็เอาอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่ไปฝังไว้
สรุปสิ่งที่เราเห็นก็คือ หมาขุดไก่กูไปแดกแล้ว
ไหนวะไหนลุง
นี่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 อยู่นี่
หาพรวนก่อนพรวน
ที่เกิดเหตุ
พรวนอ่ามาแล้ว
อ่ะ
หมาแม่งมาฉี่ใส่
สุกแล้วกินไม่ได้
พี่เอาว่าสุกหรือไม่สุก
ผมว่าสุกกินได้ครับ ไม่แดง
เฮ้ยอุ่นอยู่เว้ย
อุ่นๆอยู่ครับ
อ่า อ่า
อุ่นอยู่เว้ย มันคือด้วยตามหลักแล้วสาระตั้มไม่อยู่แต่ว่ามันก็คือเหมือนกับเตาอบดีๆนั่นเอง
ใช่
คือการที่เราปิดเอาดินกบลงไปเนี่ยทำให้ออกซิเจนเข้าไปไม่ได้พอออกซิเจนเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีการเผาผลาญตอบได้มันก็จะคงความร้อนเอาไว้โอ้โหนี่ยังร้อนอยู่เลยนะ
ไม่
ว้าวว้าวไงล่ะร้องหมดแล้ว
โอ้โห
แต่แต่นอกเหนือจาก
ยังอุ่นๆอยู่ครับ
นอกเหนือจากเตาอบแล้วอ่ะมันก็จะมีขี้หมาขี้แมวขี้มดอะไรบ้าง
อันนั้นก็จะช่วยให้ได้ความอูมามิ
อ่าอูมามิ
มันมันไม่เหมือนไอ้นี่
มือจับได้
มันไม่สุกหรอก
อย่างนี้นะครับ
ไม่สุก
เป็นไงพี่เอล
อุ่นๆครับ
อ่ะเอาลองดูดิ
อันนี้เหมือนเราเผาถ่าน
เห็นไหมถ่านมันยังดำอยู่เลยมันเอาอะไรไปสุกใครจะไปกินครัวฟาร์มกวาง
เดี๋ยวเราขึ้นไป ดูข้างบนเดี๋ยวเราเอานี่ออกมาก่อน
แต่พลอยว่าอันชิ้นเล็กๆอาจจะสุก
เอาเอาขึ้นไป
ว่า เป๊ะผัก
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
อันนี้มันแข็ง มันแข็ง
พี่เขาบอกว่า
จะได้จะได้
พี่เขาบอกว่า
โอ้นี่
เตาอบในบ้านก็มี <laughs> มึงหมดใจว่ะ
เฮ้ย มันคือมันดูเหมือนกับมัน มันอุ่นๆนะสุกไม่สุกไม่รู้อ่ะเราขึ้นไปดูข้างบนแล้วกัน
คุณณัฐกรเอา
เฮ้ย
คุณณัฐกร
สาระมาละ
มาแล้ว
ทำไม
หน้าสดมาก
ภาพสุดท้ายที่พี่เห็นเมื่อคืนพี่เห็นเหมือนคุณณัฐกรพยายามที่จะพาน้องผู้หญิงไปส่งที่ห้อง
เดี๋ยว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 ผมกลับห้องของผมไม่มีปัญหาอะไรเลย
พี่พลอย
พี่อย่าล็อกห้องนอนไปนานเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เปิดถัง เปิดถัง
พี่ตั้มผมอยู่ในเหตุการณ์ผมรู้
เหตุการณ์อะไรพี่แฮกห้องพี่แฮกเตียงผมเตียงนึง
ก็ใช่ไงมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณณัฐกร
มันไม่มีอะไรใครเขาพูดอะไรทำไมคุณต้องร้อนตัวด้วยคุณณัฐกรเอาละเดี๋ยวเราเข้าเรื่องนี้ก่อนนะพี่พลอย
ตะกี้
เขาอ๋อ
อ๋อสเต็กสุกแน่นอน
เห็นไหม
อ่ามันอันเล็กอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยสุกสุก
ศพ
ชิ้นเล็กชิ้นเล็ก
สุก
โอ้
ดูดิว่าเป็นแบบไหนกูว่า
แต่มีกลิ่นที่ดีนะ
ผิดด้านผิดด้าน
โหสุกยังไงโอ้โห
โอ้ย
well done well done
เวลาเลยแหละ
กินแบบชัดมากอะ
เห็นไหมล่ะ เออ คอยโฮเมสจะมามาสู้อะไรนะ
เชฟตั้มอันนี้เชฟตั้มได้
แก
เวเตอร์ครับ
เฮ้ย
ะขาแกะมันไม่สุกอยู่แล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
ขออนุญาตนะครับ
หมักดินมาแล้ว
เฮ้ยนุ่มเลยว่ะ
นุ่มนะ
นุ่มเลยว่ะ
ชิ้นเล็กต่อไป spare rib
อันนี้คือเป็นรายการที่โคตรวัดคุณ
spare rib
แล้วมันไป
อันนี้มีดินติดหน่อยเดี๋ยวพี่จะล้างล้างดินออกก่อน
มีดินด้วย
อ๋อ
แล้วก็ดิบด้วย
มัน
ตามก็หิว พี่ว่าสุกพี่ว่าสุก อ่ะลองดู
แล้วมีดก็มา
โอ้ โอเค
อ่ะขออนุญาตลอง แบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน อืม
จะได้จะได้ปิด
เหนียว
กลิ่นร้อนสัน กลิ่นร้อนเลยครับแล้วก็ตาย
ชิ้นนี้ไม่ไม่นานหรอก
กูล้างจานกูล้างจานไม่ได้เฮ้ยแต่ว่า
เนี่ย
ลองดูลองดูเนื้อนุ่มอันนี้ถือว่าผ่านแต่ว่าเราแรปไม่ดีไง
อ่า
วิธีการทำอ่ะมันดูไม่เป็นอาหารมนุษย์ <laughs> เอาจริงๆมนุษย์ไม่น่ากินอย่างนี้
ในสภาพที่เราทำกันชั่วโมงนั้นมีคลิปนี้ออกมาแม่งก็
ดีแล้ว
ดีแล้ว
โอ้ยกูเห็นขาวๆแล้ว
โอ้ย ไก่ทั้งตัวดูดีเฮ้ยสุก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 
ต้องดูข้างในต้องดูข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนตอนเนี้ยโอ้นี่นุ่มมากพี่ว่าดึกขึ้นมาในขาต้องขาต้องหลุดอ่ะ
ไม่ถึงตั้งวงแล้วแล้วขาหลุดเนี่ย
เช้ามา พี่ภูมิก็จับอกซะ
ยัง
อกไก่
ต้องมาลุ้นว่ามันสุกไม่สุก
นี่ ให้ดูนี่เราแบบว่าเบาๆเบาๆเลยนะ
นี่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 ไข่ซอเบะนี่
นี่
โอ้
ว้าว้
โอ
เฮ้ยมันดู
โอ
เออ้แดงพี่
โอ
เฮ้ย้กูว่าสุกนะนี่มันเหมือนกับเหมือน
มันก็
ไก่ต้มอ่ะ
กับ
มันก็มันก็มันก็คุมเครือมันก็คุม
เออ
ป๊อปป๊อปด้วยความขี้เกียจของมึงมึงเลยบอกว่ามันสุก
เครือ
ไม่ไม่ไม่คือไก่ไก่ต้มไหว้
ไม่ ดูดิ
เออ
ไหว้ไหว้ตรุษจีนอ่ะจะสีเออจะสีนี่เลยแล้วดูเนื้อมันหลุดออกมาแบบ
ไว้จ้าไว้จ้า
เนื้อหลุดออก
ว้าว
ลุยมากอ่ะ
มันก็อ่ะอันนี้ครับกลับมาทฤษฎีเดิมก็คือเป็นการอบนั่นเองเหมือนเตาอบธรรมชาติเนาะ
โอ้แล้วเดี๋ยวขอรสชาติก่อนรสชาติก่อน
แต่มันจะดีกว่ามันอูมามิมันจะมีแบบ
เฮ้ยเอาจริงนะพี่ทำไก่ต้มที่บ้านอ่ะยังไม่เคยได้ไก่ที่
นิ่มขนาดนี้
นิ่มอย่างนี้เลยเออเรากินแล้วรู้สึกว่ามันแห้งมันกินไม่ได้
มันอาจจะเป็นความ
พี่ภูมิอาจจะต้องขุดดินหน้าบ้านเลย
เอองั้นต่อไปนี้เราต้องไปหาหลุม
เฮ้ย
อร่อยมาก
มันนุ่มจริงว่ะ
เฮ้ย
อะไร
อร่อย
อร่อย
พูดเป็นเล่น
อร่อยพูดไม่พูดเล่น
มีกลิ่นรอนสันปะ
ยังแค่ไม่มี
ไม่มี
เออก็ยังชั่ว
ลองลองลอง ดูดีสัตว์เอ้ยเบิ้ลได้เลยเบิ้ลได้เลยแล้วก็ปีสองพันสิบเก้าแล้วคือสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักอ่ะตอนนี้เทคนิคของพี่ทุกเช้าเลยคือพี่ตื่นเช้ามาเนี่ยไปร้านข้าวมันไก่เลยเอาข้าวสวยไม่เอาข้าวมันนะ
อ่า
แล้วก็ไก่ต้มวางกินอย่างเงี้ยเช้าเย็นเช้าเย็นโอ้โหน้ำหนักแม่งก็ลงแบบพรวดพลาดเลย
อันเนี้ยน่าจะเป็นความสุขแบบที่พลอยต้องการ
finale อันเนี้ยเนี่ยน่าจะยากเพราะว่าชิ้นมันหนาสุดมันคือ
โอ้ดูอกเลยอ่ะ
สุดยอดนะ
เนื้อไก่มันยังมีความหนาแน่นไม่เยอะไงแกะมัน
ขา มัน
นี่ไง
ความหนาแน่นมันเยอะ
ขาทั้งขาคือเนื้อมันหนา
มันเป็นการ battle ความคิดกันอยู่ตอนนี้ลุ้นกันอยู่
อ่ะ โอ้โหดูดีว่ะ
ดูแล้วรอนสันมามาเต็มอ่ะ
คือ ตอน
อ๋อเราเราทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
นี่ก่อนนะ
สุกว่ะ
ว้า
น่ามีคนกินช็อต
สุกสุกนิดเลยเหรอ
บ๊อบบี้
สุกกว่าพลอย
เอ๊บอกแล้วเถียงป๊อปอ่ะ
สุกกว่าพลอยกินอีกอ่ะเออคือปกติอะพลอยเป็นคนชอบกินแกะมากพลอยจะกินแกะดิบๆไงแต่นี้มันสุกเกินไปด้วยซ้ำอ่ะ
อ้าวสุกมาอีก
โอ้โหสดอีกแล้ว
โอ้โหเฮ้ยแบบ ดูดิ
สุกแล้วนิ่มด้วย
เราจะ
เย็ดเก้
เย็ดเค
รอสั่นไหม
โอ้โห เนี่ยอีกแล้วอ่ะนุ่มนุ่ม
ดูดีเหี้ย
นุ่มมาก
แต่ไปนุ่มมาก
พี่ฝนมาลองหน่อยไหม
เหมือนซูวีเลยอ่ะ
คือเราจะสังเกตได้นะครับว่าเมื่อคืนใครอาบน้ำจากชุดที่ใส่ <laughs> เอออาบน้ำครับ
นี่นี่ตอนตัดนะดูดูดูความจูซี่ดูดูดูน้ำที่ที่ออกมานะ อือ
โอ้โหมันฉ่ำจริงๆ
คือฉ่ำไปด้วยน้ำมัน
ฉ่ำมากอ่ะ
คือกลับไปสิ่งที่เราพูดในเทปหมูหันนะครับก็คือว่า
อืม
เชฟหลายคนเชื่อว่าเวลาการอบ อ่าหรือย่างอะไรสักอย่างเนี่ยเราโปรตีนเนี่ยเราจะต้อง rest หรือว่าทิ้ง
อ่า
อ่าให้น้ำอ่ะมันซึมกลับเข้าไปพวกความ juicy พวกน้ำในตัวเนื้อเนี่ยซึ่งอันเนี้ยพอเราอยู่ในเตาอบในดินอ่ะมันไม่มีที่ไปมันก็กลับมาที่เดิมไงเอาแค่เนี้ยโชว์โชว์กล้องเนี่ย
อ่า อืม
ใช้มือเปล่าอ่ะ ผมอ่ะดูดิเด็ดมาได้เลยอ่ะไม่
ไม่เคยคิดว่าเนื้อแกะจะนุ่มได้ขนาดนี้
ต้อง โอ้โหแบบเครื่องซูวีอ่ะคุณคุณหาดินหน้าบ้านครับจริงๆสตันอ่ะ
สู้สู้มันไม่ได้
อ่า
ทุกคนฝนอาบน้ำนะฝนใส่ชุดเดิมเฉย
จ้า
อ่าไม่ทันแล้วค่ะ มาค่ะ
เอาอันเอากลับมาดู
จะ work ไหม ได้จิ้มอะไรหรือไม่
อืมก็เลยชอบเลยบอก
อันนี้เราไม่ได้ใส่เลยเราเราได้ใส่เกลือพริกไทยไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีการหมักอะไรเลย
โอ้โหถ้าใส่เกลือสักนิดนึงน่าจะเจ๋งกว่านี้
เฮ้ยรสชาติมันก็โอเคนะ
น้องฟ้าครับชิมไหม
นี่ไงจิ้มจิ้มเกลืออยู่
ไม่แห้งด้วย
คือถ้าจะให้ คอมเมนต์ข้อเสียเดียวของเทคนิคเนี้ยครับคือปกติ
บ้านต้องมีที่
ความเกรียมเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษเรียก caramelization เนี่ยมันสร้างปฏิกิริยาที่ได้ให้รสชาติเนื้อโปรตีนชัดขึ้นหรือเรียกว่า Maillard reaction นั่นเองแค่นั้นซึ่งเรามาเกรียมทีหลังก็ได้ไงเนี่ย
เราก็เอามาเบิร์น
เอาโบทอช
เอาไฟเผาใช่ถูกต้องฮะ
เหลือเยอะอยู่นะแต่มัน
อันนี้มันสำหรับช่วยแค่เรื่องของหน้าตาอย่างเดียวหรือว่าเรื่องรสชาติมันจะช่วยได้ด้วย
รสชาติด้วยครับอันนี้เป็นเทคนิคที่พวกเชฟสายแบบชอบวิทยาศาสตร์ของผมเนี่ยจะจะชอบคำนึงถึงเวลาทำเนื้อความกรอบความไหม้รสชาติความเป็นเนื้อมันออกมาชัดขึ้น
นี่ล่ะ อ่า
มันหอมขึ้นมัน <coughs> มีความเหมือนสเต็กความแบบรสชาติเนื้อวัวแน่นๆอย่างเงี้ยเออเนื้อแกะแน่นๆซี่โครงหมูแน่นๆเนี่ยอ่า
แต่ตอนนี้แบบที่ชัดเจนมากคือกลิ่นนะ
นะใช่ไหมกลิ่นมาก่อนเลย
ลอสันเนี่ย โอเคประสบความสำเร็จครับพี่พลอยแพ้
เออพี่บอยทำไมพี่บอยคนเดียวเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนพี่ก็บอกว่าไม่สุกนี่
ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ย ดีนะ
ใช่ มีแต่พวกสองคนกับพี่ตั้มอ่ะบอกว่าสุก
เอออยู่กันสองคนแต่อีกคน
เฮ้ย
เออจริง
นึงเนี่ยพี่อ่ะ
ถ้า ถ้าจำไม่ผิดพี่บอกว่าสุกไม่ใช่เหรอ เชฟบอกดิว่าดีเจภูมิเมนูกับพลอยโฮมเมดเป็นการันตี
ไม่ใช่ พี่ไปกับพี่บอยเลย
เฮ้ยถ้าจำไม่ผิดนี่พี่นิ่มห้าช็อตได้ป่ะ ซีเรียลแคลวางขายที่แฟมิลี่มาร์ทแล้วทั่วประเทศ เอาละวันนี้ก็เป็นรายการแค่คนหัวครัวเราไม่ได้เป็น touring อะไรนะครับก็จะเป็นพยายามจะพยายามลงคลิป touring ให้ได้ทุกวันเสาร์ ส่วนคนหัวครัวเนี่ยก็จะพยายามลงทุกวันพุธ ส่วนใครอยากจะแนะนำเมนูอะไรยังไงก็ว่ากันมาได้เดี๋ยวทำให้หรือวิธีอะไรแปลกๆมีแบบเทคนิคการทำที่ มันน่าสนใจอ่ะคือพี่วันๆก็นั่งแต่ดู YouTube แบบหมกมุ่นอ่ะว่ามันมีที่อะไรที่มันคอนเทนต์อะไรทำได้บ้าง
เป็นคนหมกมุ่นเป็นคนหมกมุ่น
อืม ไปว่าผักฝากวาร์ปหน่อย
ไปโฮมเมดค่ะ
คืออะไร
เป็นธุรกิจค่ะทำอาหารชอบทำอาหาร มันกุ้งมันปูกากหมูกากไก่ถั่วอบสมุนไพรก็มีนะคะ
อะไรกับอะไรกับกากพี่พลอยทำหมด
นี่ อ่าโอเคค่ะ
ก็
เลยชอบมาเล่นกับพี่ภูมิ
ก็
<laughs> อ่ากากกาก
ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่าพี่พลอยเนี่ยเป็นเชฟที่เก่งมาก เดาผิดเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันกันนะจ๊ะเดี๋ยวทิ้งวาร์ปของทุกคนให้วาร์ปของน้าตั้ม ของพี่แฮก ของเรนนี่ของน้องฟ้าของชมพู่
ของน้องพลอยด้วยค่ะ
ของ
ซุปเปอร์พลอยพลอย
ว่ายหมาเรียงลูก มาแล้ว เออป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ฝากด้วยครับครับป๊อปเนกตี้นะครับผมโสดนะครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผมใน ไอ จี นะกำลังเล่น ไอ จี นะครับผม
เดี๋ยวสูตรที่มันไปเย็ดที่เกาหลีสองสามคนนั่นน่ะมึงไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันต่อเนื่องเหรอ
ทำเพื่องานอยากให้ภาพมันออกมายิ่งใหญ่สวย
เย็ดผู้หญิงเพื่องาน
ใช่ผมเลยยอมอุทิศตัวเองเพื่องาน
ยอดมาก
ครับผม
ทำงานจริง มึงเนี่ยดูดิชักว่าจะมือสากอะ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่
โสดจริงโสดจริงชักว่าจะมือสาก
รังเกียจอ่ะ
ไม่ใช่คืออากาศมันเปลี่ยนแล้วมันหนาว
เลยชักว่าหนักเลย
ครับ
อืมโอ้ยจอห์น
เจอกันครับสวัสดีครับ
รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร เธอทั้งนั้นที่ทำ ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
มึงขับพี่สาวมึงเหรอ
ตั้งแต่ได้เจอเธอ
มึงขับพี่สาวมึงเหรอป๊อป
ป้าขาดของ
รายการนั้นโหดมาก
ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลยรักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้วแล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับเครื่องดื่มไร้น้ำตาลไร้แคลอรี่ตอนนี้เราก็อยู่ใน Family Mart แล้วเหมือนกันทั่วประเทศ